ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมการท่องเที่ยวที่ไม่ควรพลาด นอกจากคนไทยและชาวต่างชาติค่ะ ศุกร์นี้แล้ว 15 พฤศจิกายน ก็คือเทศกาลลอยกระทงนั่นเอง ทางกรุงเทพมหานครเนี่ยยังคงเน้นรักษาเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะจัดจุดลอยกระทงแบบดิจิทัลใน 4 จุดหลักๆ ค่ะรณรงค์เรื่องของลอยกระทงแบบรักโลกนะคะ งดเลยนะคะสำหรับปีนี้กระทงโฟมเนี่ยเรางดกันทุกปีอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าก่อนหน้านี้พี่ป๋องจำกันได้ไหมที่เขาบอกว่าใช้กระทงขนมปัง
อ๋อที่เขาบอกว่าถ้าเป็นกระทงขนมปังลอยลงไปในน้ำแล้วเนี่ยเดี๋ยวปลาก็จะมาตอดมากัดกินใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ทีนี้เนี่ยปริมาณของกระทงขนมปังเนี่ยมันเยอะมากกว่าปริมาณปลาไง มันก็ไม่ได้ย่อยสลาย
อ๋อฮะ
มันก็กลายเป็นขยะแล้วก็หมักหมมเนี่ยนะคะ เขาก็เลยมีการรณรงค์เรื่องของงดด้วยนะคะ ปีนี้กระทงขนมปัง เพื่อที่จะลดปริมาณขยะในแหล่งน้ำนั่นเองค่ะ โดยนายสานนท์หวังสร้างบุญค่ะรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครแถลงการจัดงานเทศกาลลอยกระทงนะคะในพื้นที่กรุงเทพมหานครซึ่งมีกว่า 140 จุดด้วยกัน แบ่งเป็นลอยกระทงแบบดั้งเดิม แบบดิจิทัล แล้วก็แบบออนไลน์ค่ะ โดยลอยกระทงแบบดิจิทัลจัดใน 4 จุดหลักก็คือที่บริเวณสกายวอล์กสี่แยกปทุมวัน ลานคนเมืองศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร หรือว่าเสาชิงช้านะคะ มีที่คลององอ่าง สวนสันติภาพเขตราชเทวี ก็สามารถที่จะสร้างสรรค์กระทงด้วยตนเอง แล้วก็ลอยในรูปแบบของ projection mapping ค่ะ
ครับแต่ว่าการลอยกระทงอย่างที่เราเน้นๆนะ
ค่ะ
ใบตอง กาหยกกล้วยอะไรต่างๆเนี่ยที่นำมาทำเป็นกระทงนะครับแล้วก็เราเคยรณรงค์เรื่องของกระทงจากขนมปังที่บอกว่าลอยไปแล้วแล้วให้ปลามาตอดมาจิกกัดกินเนี่ยแต่อย่างที่เชอรี่บอกบางทีคนลอยเยอะไง
ค่ะ ค่ะ ใช่
ปลาเนี่ยมันกินไม่หมดกินไม่ทัน
กินไม่ทัน
<laughs> กินไม่ทันมันเลยกลายเป็นขยะแบบนี้เนี่ยนะครับโดยเฉพาะตามบึงในสวนสาธารณะซึ่งมีปริมาณมากจนส่งผลกระทบต่อสัตว์น้ำและระบบนิเวศครับปีนี้กรุงเทพมหานครนะครับก็เลยขอความร่วมมืองดใช้กระทงโฟมและกระทงขนมปังทุกรูปแบบครับพร้อมเชิญชวนร่วมลอยกระทงแบบรักโลกมาด้วยกันลอยด้วยกัน1กลุ่ม1ครอบครัว1กระทงเป็นกระทงภูได้ไหมอย่างเงี้ย
ค่ะ
<laughs> นะเพื่อลดปริมาณขยะจากกระทงนะครับนอกจากนี้ยังรณรงค์5ปลอด3ปลอดมลพิษ2ปลอดภัยก็คือว่าปลอดกระทงขนมปังปลอดวัสดุไม่ธรรมชาติปลอดมลพิษทางอากาศปลอดภัยจากประทัดโคมลอยพลุอันนี้ต้องระวังให้ดีนะใครที่จะเล่นพลุจุดประทัดเขามีกฎหมายในการห้ามอยู่นะในบางพื้นที่ลองตรวจเช็คกันให้ดีก่อนที่จะเล่นนะครับเพื่อความปลอดภัยในส่วนรวมครับนอกจากนี้ความปลอดภัยจากโป๊ะแล้วก็ท่าเรือด้วย
<laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ นอกจากนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบนะเรื่องของการซ่อมบำรุงกล้อง CCTV ในสวนสาธารณะค่ะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยดูแลความปลอดภัย รวมถึงเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมง จัดเตรียมรถดับเพลิง เรือดับเพลิง รถกู้ภัย และอุปกรณ์ช่วยเหลือ เพื่อที่จะดูแลความปลอดภัยตลอดลำน้ำเจ้าพระยาค่ะ ก็คือเริ่มกันตั้งแต่สะพานพระราม 7 จนถึงสะพานพระราม 9 แล้วก็ขอความร่วมมือสถานประกอบการ สถานบันเทิงนะคะ ตรวจสอบความปลอดภัยของสถานที่จัดงาน แจ้งเตือนประชาชนให้เพิ่มความระมัดระวังบุตรหลานอย่างใกล้ชิดทีเดียว ตลอดจนรณรงค์งดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด คือทุกปีอะพี่ป๋องอะคือในช่วงนี้ระดับน้ำมันจะเพิ่มขึ้น
ครับ
วันเพ็ญเดือน 12 ใช่ไหมคะ
อืม
น้ำเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเสร็จแล้วเนี่ยหลายคนเนี่ยเด็กๆอ่ะชอบไปลอยกระทงใกล้น้ำบางทีมันอาจจะเผลอตกลงไปในน้ำอันนี้ก็ต้องมีการระมัดระวังดูแลกันสักนิดนึงในส่วนของผู้ปกครองเพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะคะ
อืม เนี่ยแหละครับเป็นเทศกาลแห่งความสุขเลยอยากให้ทุกคนมีความสุขนะครับกรุงเทพมหานครเลยออกมาตรการต่างๆเพื่อที่จะทำให้บรรยากาศและก็การเที่ยวงานลอยกระทงที่เป็นประเพณีสำคัญของเราเนี่ยเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ค่ะ